นิทานอีสปเรื่อง นกอินทรีกับอีกา ในวันที่อากาศแจ่มใส ที่ทุ่งหญ้ามีแกะยืนเล็มหญ้าอยู่จำนวนมาก มีนกอินทรีตัวหนึ่งที่มีปีกอันทรงพลัง ได้โฉบลงมาคว้าลูกแกะตัวหนึ่งไว้ในกรงเล็บอันแหลมคม แต่ได้พาลูกแกะเคราะห์ร้ายตัวนั้นไปยังรังของมัน เจ้าอีกาเห็นการกระทำดังกล่าว ก็หลงผิด คิดไปว่ามันตัวใหญ่และแข็งแรง พอจะทำเช่นเดียวกับอินทรีได้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น เจ้าอีกาก็เริ่มกระพือปีกแหวกอากาศอย่างแรง ก่อนจะโฉบลงบนหลังของแกะตัวใหญ่ แต่เมื่อเจ้าอีกาพยายามบินขึ้นไปอีกครั้ง มันก็พบว่าไม่อาจทำเช่นนั้นได้ เพราะกรงเล็บของมันพันเข้ากับขนแกะจนยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะพยายามยกเจ้าแกะขึ้นมาเพียงใด เจ้าแกะก็แทบไม่รู้สึกตัวเลย ว่าอีกาอยู่ตรงหลังของมัน คนเลี้ยงแกะเห็นอีกาที่กำลังตีปีกอยู่ ก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาวิ่งขึ้นไปจับนก แล้วตัดปีกของมันออก เย็นวันนั้นเอง เขาก็ได้มอบอีกาให้กับลูกๆของเขา ลูกๆคนเลี้ยงแกะพูดขึ้นว่า นกอะไรน่ะ ตลกจัง ฮ่าฮ่า มันเรียกว่านกอะไรครับพ่อ คนเลี้ยงแกะตอบไปว่า นั่นคืออีกานะลูกเอ๋ย แต่ถ้าลองถามมัน มันอาจจะบอกว่ามันเป็นอินทรีก็ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ความหยิ่งทะนงมาทำให้หลงลำพอง คิดทำอะไรเกินตัว